ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าจอห์นนะครับ ซึ่งเป็นน้าชายของคุณเอ่อแอนนาตาชานะครับ
ค่ะ
ได้มีการโพสต์ข้อความครับว่า <coughs> คุณแม่อนงของแอนนาเนี่ยได้รับการรักษาโควิดเนี่ยเกือบสองเดือน และได้จากไปอย่างสงบครับ ขอให้ดวงวิญญาณเนี่ยไปสู่สวรรค์ ผมเสียใจจริงๆ ผมเป็นน้าเป็นพี่ชายของแอนนา จะดูแลหลานๆและไทก้าเนี่ยเท่าที่จะทำได้ ผมเองก็กำลังสู้อยู่กับโรคร้ายที่อยู่เป็นที่เป็นอยู่ณขณะนี้หนักเหลือเกิน
ค่ะ
หนักที่สุดในรอบ สิบ ปี เกลียดไอ้โควิดนี่จริงๆ พรากคนใกล้ตัวของเราไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ได้มีการโพสต์ออกมานะครับ ก็ทางทีมข่าว World News ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแอนนา นาตาชาด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นการสูญเสียทั้งคุณพ่อคุณแม่ไปเพราะโควิด สิบเก้า เลยอืม
ค่ะ
นะครับ
อะ ตรงนี้นะคะก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับคุณแอนด้วยนะคะที่สูญเสียบุคคลในครอบครัวไปจากโควิด
ก็ อืม
สิบเก้า นั่นเองค่ะอะ
ครับ